Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
อ่าสวัสดีครับผมนะ ของก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เป็นรุ่น ขุนแผนพรายกุมารนะครับพรายแม่ส้มนะครับ ที่เพื่อนได้เห็นอยู่นะก็จะมีนำฤกษ์รายการที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รายการที่สองแล้วก็รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี่เป็น เอ่อ รายการที่เจ็ดนะครับ เป็น เนื้อดินเจ็ดป่าช้า นะครับ น่าจะเป็นแจกในพิธีนะครับ แจกน่าจะเป็นแจกพิธีแจกในพิธีนะครับการจัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับนะ โอ้ย แล้วก็ ชุดกรรมการนะครับนะการจัดสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด รายการที่สองนะครับองค์ครูตะกรุดคู่ทองคำและก็เงินนะครับ จัดสร้างอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ นำฤกษ์นะครับ ลายเสือดำหนึ่งร้อยเสือเหลืองหนึ่งร้อยนะครับรวมเป็นสองร้อยนะครับ อ่านี่นะครับใบรายการนะครับที่ทางผู้จัดสร้างได้ส่ง มาให้นะครับประมาณนี้นะครับนะ ชุดกรรมการนะครับผมมีทั้งหมดนะครับสีเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมๆผมมีอยู่ ผมมีอยู่สี่ชุดนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับ มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอีกแล้วหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้นะครับมา จะพาเพื่อนนะครับมารีวิวรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นนำฤกษ์นะครับนี่สามกล่องนี้เลยนะครับ การจัดสร้างนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อย นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ สองร้อยองค์เท่านั้นนะครับนะ นี่ นี่เขาก็แปะนะครับแปะมาแปะรายการมา หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ นี่ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ทราบนะว่า หนึ่งจุดหนึ่ง คืออะไรนะอันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเป็นลายเสือดำ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นลายเป็นลายเสือดำนะครับ หนึ่งจุดสอง เป็นลายเสือเหลือง เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเปิดทีละกล่องนะครับ เดี๋ยวมารับชม ไปพร้อมๆกันเลยครับนะ อืม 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 อ่า นี่หนึ่งกล่อง เดี๋ยวยังไม่ให้ดูนะครับนะ ยังไม่ให้ดู เดี๋ยวค่อยดูไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า โอเค นี่นะครับในกล่องนะฮะ ก็จะเขียน ไว้ว่า ขุนแผนพรายกุมาร วงเล็บนะครับ พรายแม่ส้มนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับนะ อ่า นี่ โอเค ถึงเวลาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ เอาองค์ขวามือก่อนเลย องค์แรกนะครับ มาดูกันครับ โอ้ เนื้ออะไรเอ่ย ตะกรุดมาแล้วนะครับนะ องค์ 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 โอ้โห สีทองนะครับ ขอบสีทอง อืม นี่ นะครับนะ นี่เห็นไหม ขอบเขาเนี่ยนะฮะ นี่ตะกรุดหนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะครับ ตรงนี้คืออะไร คือไม่แน่ใจนะนะ งาช้างไหมหรือว่าอะไร แล้วก็มี มีโรยผงตะไบทองอยู่ด้วยนะครับนะ ด้านในนะฮะจะเป็น เอ่อ เนื้อสีแดงนะครับ ไม่รู้ว่าเรืองแสงหรือเปล่านะ เห็นเขาบอกว่ามีเรืองแสงด้วยนะครับนะ ด้านนอกก็จะเป็นเนื้อออกเนื้อสีทองทองนะครับ น่าจะเป็นว่านดอกทอง หรือไม่ก็เนื้อเกสรนะครับ ส่วนตัวองค์เนี่ยก็ไม่ ไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับ แต่สวยงามมากนะครับ โอ้โห ดูดิ เออ สวยจริง เดี๋ยวมาลุ้นเลขโค้ดครับ นี่ด้านหลังนะฮะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ โอ้โหมีเส้นเกษา โอ้โหเบ้อเร่อเลยนะครับนะโอ้โหนี่ดูนี่ โอ้เพื่อนเห็นไหมโอ้โหเส้นเกษาหลวงพ่อนะครับ โอ้โหเขาใส่มาโคตรเยอะเลยนะครับนะ โอ้สุดจริงนะฮะแล้วก็มีเม็ดพลอยอยู่ด้วยนะครับนะ มีแบงค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับแล้วก็มีเศษจีวรอยู่ด้วย อ่านี่เขาตอกว่านำเลิกนะครับต่อโค้ดศาลานะครับ ผมได้หมายเลขสี่ สี่สามครับอ่าสี่สาม โอ้โหนี่ดูข้างหลังดิ นะครับดูข้างหลังสิครับ โอ้โหนี่โอ้โหนี่ จุกเบ้อเร่อเลยนะครับนะโอ้โห สุดจริงนะครับสุดจริงรุ่นนี้สุดจริง โอ้โห ไม่ต้องมาถามนะครับนะไม่ได้ปล่อยนะครับองค์นี้ไม่ได้ปล่อยนะ ทั้งทั้งสามองค์ที่เห็นอยู่ไม่ได้ปล่อยนะเพราะผมเก็บนะครับนำเลิกกับ นำเลิกส่วนใหญ่ผมจะเก็บนะครับนะผมจะแบ่งปันแค่ชุดกรรมการเท่านั้นนะครับ โอ้โหดูสิครับดูสิครับ โคตรสวย นะโอ้โหด้านหลังก็ จุกเบ้อเร่อเลยนะครับนะ เกษา โอ้โหมา รับชมองค์ที่สองกันนะครับ รับชมองค์ที่สองกันนะครับ อ่ะ องค์ที่สอง รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้โห โอ้โห ลายเสือดำ น่าจะใช่อ๋ออันนี้น่าจะเป็นลายเสือเหลือง น่าจะเป็นเนื้อ ไม่เนื้อเกสรก็เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับขอบนะฮะ นี่นะฮะ อ่านี่นะครับ ขอบนะครับขอบที่เพื่อนได้เห็นอยู่สีดำนะครับน่าจะเป็น เนื้อใบลานนะครับนะตัวองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ส่วนพื้นที่สีขาวๆนี้ก็น่าจะเป็นผงลบ ไม่แน่ใจว่าเรืองแสงไหมนะเดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนนะฮะ เขาฝังอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยตรงนี้นะ ตรงหน้าอกเนี่ยเป็นเม็ดพลอยนะครับฝังเม็ดพลอยสีแดงแต่ตรงขาเนี่ย คืออะไรก็ไม่ไม่รู้ไม่ทราบ นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงสีขาวๆตรง ตรงขาเนี่ย นะแล้วก็โรยผงตะไบทองนะครับโอ้โหสวยจริงเฮ้ย ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังจริงๆนะรุ่นนี้นะ ผู้จะสร้างทีมงานนี้นะครับทำออกมาได้สุดจริงนะครับ อ่านี่เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม ด้านหลังเป็นสีขาวนะครับมี มีแบงค์นะครับมี เศษจีวรนะครับแต่ไม่มีเส้นเกศานะครับ อ่านี่มาลุ้นในโค้ดกัน ตอกนำฤกษ์ตอกโค้ดศาลานะครับ ผมก็ได้หมายเลขสี่ สี่อีกแล้วสี่อะไรเอ่ย สี่หก อ่าสี่หก สี่หกรวมได้สิบนะครับอุดมสมบูรณ์ เพื่อนๆเห็นไหม องค์นี้ไม่มีเส้นเกศา ไม่มีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับนะ แล้วก็ฝังเม็ดพลอยนะครับเยอะแยะมากมายเลยทั้งพลอย พลอยสีแดงสีเหลืองสีขาว สีเขียวนะครับนะ อันนี้เพื่อนๆดูนะครับนะ ไม่มีเส้นเกศานะ นี่เห็นไหม ด้านล่างเขียนว่าวัดห้วยด้วนนะครับ ด้านล่างตรงนี้เขียนว่าวัดห้วยด้วนนะครับ ถุงเงินถุงทองนะครับอยู่สองข้าง จะเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับเก๊ไม่ได้แน่นอนนะครับดูขนาดองค์องค์จริงนะครับ ยันยังแทบจะมองไม่เห็นนะฮะ เออนี่ องค์นี้ไม่มีเส้นเกศา อ่านี่เห็นไหม นะครับไม่มีเส้นเกศานะ ไม่มีเส้นเกศา ลายเสือดำนะครับองค์แดงลายเสือดำ อ่าเดี๋ยวมาดูองค์ที่สามกันครับ มารับชมองค์ที่สามกันนะครับนะ อ่ารับชมกันเลยองค์ที่สามชุบอ่า เฮ้ยคืออะไรนะ นี่ครับเพื่อนๆ คืออะไรเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยคืออะไร เขาฝังอะไรนะครับนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาฝังอะไรนะครับนะโอ้แต่ ทีมงานนี้นะครับไม่ไม่ขี้งกนะครับตะกรุดนะครับดูตะกรุดนะฮะ ของเขานะฮะโอ้โห ไม่ขี้งกตะกรุดนะครับอันนี้ตะกรุดทองคำแท้นะครับนำฤกษ์นะครับ ลายเสือดำนะครับ นี่ เอามาลุ้นในโค้ดกันครับ นี่องค์นี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเส้นเกศา ฝังเม็ดพลอยฝังจีวร น่าจะเป็นงาช้างนะ น่าจะเป็นงาช้างฝั่งนี้น่าจะเป็นงาช้างนะมาดูได้คนครับ หมายเลขสองสองโอ้โหได้เลขเบิ้ลครับได้เลขเบิ้ล นะฮะได้หมายเลขสองสอง โอเคสวยครับผมหมายเลขก็สวยองค์พระก็สวยแต่ไม่มีเส้นเกศาของหลวงพ่อเท่านั้นนะครับ ได้หมายเลขสวยๆนี่ก็คุ้มแล้วนะครับนะ โอ้โห นี่เห็นไหมทั้งสามองค์ แต่ผมไม่ได้แบ่งปันนะครับทั้งสามองค์นี้ผมเก็บนะครับผมแบ่งปันแค่ชุดกรรมการเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห สวยสดงดงาม อ่ะ โอเคกันนะครับผมนะ ก็มารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับนะ เห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆจะไม่มี จะไม่มีเส้นเกศานะครับทุกองค์นะครับจะมีแค่บางองค์เท่านั้น ใครโชคดีได้เส้นเกศาไปก็ถือว่าคุ้มนะครับโชคดีนะฮะ นี่อย่างองค์นี้นะที่ผมได้มานะครับนะ เส้นเกศาจุกเบ้อเร่อเลยนะครับ นะ นี่ เป็นลายเสือเหลืองนะครับก็จะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อว่านดอกทอง ไม่ก็เนื้อเกสรนะครับ นะ ตัวพื้นด้านในนะน่าจะเป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับ น่าจะเป็นเนื้อสบู่เลือดตัวองค์พระก็ เป็นองค์สีสีฟ้านะฮะ โอ้โหดูดิองค์นี้สวยจริงนะครับแล้วก็ได้เส้นเกศามาจุกเบ้อเร่อเลยนะครับนะ โอ้โหนี่ องค์เนี้ยอย่างมากก็ต้องมีหลักหมื่นนะครับนะ อืมนะ ราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับนะองค์ที่ไหนมีเกศานะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมนะ ก็สำหรับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ